วันที่ 15 สิงหาคม 2563 บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มีเงินสดเข้า สามารถกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ วันนี้นะคะทางช่องของเรานะคะ ก็มีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนมาฝากพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ซึ่งในวันที่ 15 สิงหาคม 2563 นะคะ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ก็จะได้รับสิทธิประโยชน์รอบใหม่นะคะ นั่นก็คือเงินคืนภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่า VAT 5% นั่นเองนะคะ ซึ่งก็สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลยนะคะ ซึ่งในวันที่ 15 สิงหาคม 2563 นะคะ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจน ก็จะได้รับเงินคืนภาษีนะคะ VAT 5% สำหรับผู้ที่เติมเงินเข้าบัตรคนจนนะคะ แล้วก็ใช้เงินจากบัตรคนจนรูดซื้อสินค้า แล้วก็บริการผ่านร้านธงฟ้าประชารัฐนะคะ หรือว่าร้านค้าเอกชนอื่น ๆ ที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม ผ่านเครื่อง EDC นะคะ ในเดือนกรกฎาคม 2563 นะคะ โดยรัฐบาลนะคะก็จะคืนภาษี 5% ผ่านกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์นะคะ หรือว่า e-money นะคะของบัตรคนจนนะคะ ซึ่งประชาชนก็สามารถกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะนำไปรูดซื้อของตามร้านค้าธงฟ้าประชารัฐนะคะ แล้วก็ร้านค้าอื่น ๆ ที่เข้าร่วมโครงการได้นะคะ แต่ว่ายอดเงินคืนสูงสุดก็จะได้ไม่เกินที่ 500 บาทต่อเดือนนะคะ เช่นพ่อแม่พี่น้องใช้จ่ายบัตรคนจนจำนวน 100 บาทนะคะ ก็จะได้คืนภาษีเข้าบัตรคนจนจำนวน 5 บาทนะคะ หรือว่าพ่อแม่พี่น้องใช้จ่ายผ่านบัตรคนจนจำนวน 1,000 บาทนะคะ ก็จะได้คืนภาษีเข้าบัตรคนจนจำนวน 50 บาทนะคะ ซึ่งวิธีการกดเงินสดนะคะ หรือว่าเช็คยอดเงินในบัตรคนจนนะคะ ก็สำหรับผู้ที่ได้รับเงินคืนภาษี VAT 5% นะคะ ก็สามารถตรวจสอบวงเงินคงเหลือ แล้วก็กดเงินสดออกจากตู้ ATM ได้นะคะ ที่ธนาคารกรุงไทยนะคะ ก็กดออกมาใช้ได้เลยนะคะ ก็มีวิธีการดังนี้นะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ สอดบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเข้าไปที่ตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทยนะคะ แล้วก็ใส่รหัสผ่าน 6 หลักนะคะ จากนั้นนะคะเมื่อเข้าสู่เมนูหลักแล้วนะคะ ก็ให้กดปุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้กดปุ่มขอดูยอดเงินคงเหลือนะคะ เพื่อตรวจสอบว่ามีเงินโอนเข้ามาหรือไม่นะคะ แล้วก็ยอดเงินเหลือที่สามารถกดได้เท่าไหร่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ หน้าจอก็จะแสดงยอดเงินคงเหลือที่ใช้ได้นะคะ โดยระบบจะถามว่าท่านต้องการบริการอื่นอีกหรือไม่ หากต้องการถอนเงินก็ให้กดปุ่มต้องการนะคะ หลังจากนั้นระบบก็จะกลับมาที่หน้าเมนูหลักอีกครั้งนะคะ หลังจากนั้นก็ให้กดปุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็กดปุ่มถอนเงินนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่จำนวนเงินที่ต้องการถอนแล้วก็กดปุ่มถูกต้องนะคะ ก็จะได้รับเงินสดออกมาจากตู้ ATM นะคะ นอกจากนี้นะคะ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ก็สามารถตรวจสอบยอดเงินคงเหลือผ่านศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้นะคะ ที่เบอร์โทร 02-109-2345 นะคะสำหรับระบบอัตโนมัติก็ติดต่อได้ตลอด 7 วันนะคะ คือ 24 ชั่วโมงเลยนะคะ แล้วก็สามารถติดต่อกับเจ้าหน้าที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ ระหว่างวันเวลาราชการนะคะ ก็คือวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 8:30 น.ถึง 17:30 น.นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ พ่อแม่พี่น้องนะคะ ในวันที่ 15 สิงหาคม 2563 ก็อย่าลืมนำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไปเช็คเงินที่ตู้ ATM ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ